เราต้องปิดดีลสำคัญนี้ให้ได้นะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เฮ้ยกับข้าวพี่อะ
พี่บอส ต้องขอโทษด้วยนะคะ
เข้าใจอะไรผิดปะคนที่หนูควรขอโทษคือพี่ไม่ใช่พวกมันซะหน่อย
พี่บอสหนูขอเวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวหนูขอคุยกับเจ้านายหนูก่อนนะ
เจ้านายเหรอ มันเกี่ยวอะไรกับพี่อะ หิวข้าวไปทำข้าวหน่อยเร็ว
พี่บอสแต่ว่าหนู
ไปเดี๋ยวคุยให้นะ สวัสดีครับ บอสครับ โอ้ ชุดสวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออ ขอโทษนะคะคุณบอส คือว่าตอนนี้เนี่ยเรายังคุยงานกับมะนาวไม่เสร็จเลยค่ะ รบกวนคุณบอสตามมะนาวกลับมาได้ไหมคะ
<laughs> นี่ ดูว่าคุณจริงจังมากเลยนะครับ แล้วภรรยาผมก็ทำงานหนักขนาดนั้นแสดงว่า ได้เงินเยอะเลยสิ เมียเป็นไงบ้าง หรือว่าต้องให้ใครสักคนคอยแนะนำคอยสอนไหมอย่างเช่น ผมเนี่ยเอาปะ
คุณบอสครับคืองี้นะครับ เราจำเป็นต้องให้มะนาวเนี่ยมาตรวจงานที่จะ present ให้ลูกค้าดูในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมก็ไม่มีเวลาอธิบายอะไรให้คุณฟังมากเอาเป็นว่างานเนี้ยมันมีผลกับรายได้ของบริษัทค่อนข้างมากมากจริงๆนะครับ
รายได้ค่อนข้างเยอะเหรอ แล้วผมได้อะไร
ก็คือว่าถ้าลูกค้ายอมลงทุนกับเราในงานนี้ คุณมะนาวก็จะ อ๋อไม่สิ คุณทั้งสองคนก็จะได้รับโบนัสก้อนโตเลยละครับ
<laughs> แบบนี้ก็คุยกันง่ายหน่อย เดี๋ยวผมกำชับภรรยาผมให้แล้วกันนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากนะ
กับข้าววิเศษยัง
ครับคุณบอส คุณแพทริกครับทางเราต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าคุณมะนาวที่จะต้อง present งานในวันนี้เขาดันมาสายแล้วเขาก็ไม่ได้แจ้งสาเหตุอะไรไว้เลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณยีน คุณมะนาวคงทำงานหนักอะครับ ตั้งใจทำโปรเจกต์นี้มาตั้ง6 เดือน ผมรอได้สบายอยู่แล้วครับ ทั้งวันยังได้เลย
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
มะนาว โอเคหรือเปล่าเนี่ย
โอเคขอบคุณค่ะ
ทำไมมาสายขนาดเนี้ยฮะแล้วดูสภาพสิเนี่ยอย่างกับศพเดินได้ แล้วเวลาคุยกับลูกค้านะยิ้มอย่าทำหน้าอย่างนี้เข้าใจป่ะยิ้มสิ คุณแพทริกครับคนนี้คือคุณมะนาวนะครับที่จะมา present งานให้เราในวันนี้ครับ
งั้น
โว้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  อ๋อนี่แหละครับลูกค้าคนสำคัญที่คุณพูดถึง แต่งตัวดูดีมีชาติสกุล ไอ้ยะ นาฬิกาแพงซะด้วย <laughs> เอ้าน้ำแร่นี่ก็ราคาแพง ขอชิมหน่อยนะครับ
โทษทีนะครับคุณยิน นี่มันเรื่องอะไรครับเนี่ย
อ๋อคือเขาเป็นรปภคนใหม่ของบริษัทเราเองครับเขาเพิ่งมาทำงานวันแรกอาจจะยังไม่รู้งานคุณแพทริกอย่าถือสายนะครับ ผมคุยกับผมข้างนอกไป นี่คุณต้องการอะไรเนี่ย
ผมก็ไม่ได้ต้องการอะไร แค่มาให้กำลังใจมะนาวเฉยแล้วก็ เงิน
นี่คุณพวกเรากำลังขายงานกันอยู่แล้วคุณก็เข้ามาป่วนซะก่อนผมจะเอาเงินไหนมาให้คุณล่ะครับ
แล้วไงต่ออ่ะคือผมมาแล้วจะให้กลับไปมือเปล่าแบบนี้เหรอ มันไม่ได้แล้วนะครับ งั้นให้เธอคนนี้มาดูแลผมหน่อยไหมล่ะ
ไข่มุก
เอ๊ะ
รอแป๊บนะครับ ไข่มุกมานี่หน่อย
ฉันเหรอคะ
นี่ คุณฟังผมนะ ตอนนี้คุณบอสเขาเป็นแขกคนใหม่ของบริษัทเรายังไงผมฝากคุณช่วยพาเขาเดินดูรอบๆบริษัทให้หน่อยนะ หรือไม่ก็ ทำไงก็ได้เขาพึงพอใจมากที่สุดโอเคไหม
ค่ะ
ตามสบายนะครับ
ได้ยินที่เจ้านายสั่งแล้วใช่ไหมครับว่าทำยังไงก็ได้ให้ผมพึงพอใจมากที่สุด
นี่ อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะคะ
อย่าดื้อสิคะหรือคุณอยากให้ผมกลับเข้าไปข้างใน ไปก่อกวน คิดดีๆนะงานนี้มันสำคัญกับบริษัทคุณหรือ อยากให้เจ้านายคุณโกรธล่ะ
ไม่อะค่ะฉันไม่อยาก
ดีมาก รู้งานนี่ ผมว่าเราสองคนไปหาที่เงียบๆคุยกันหน่อยดีกว่า ไหม
ได้ค่ะ ฉันมีที่เงียบๆที่คุณน่าจะชอบนะคะ
มันต้องอย่างนี้สิ
ตามมาค่ะ
นี่ก็เป็นการคำนวณตัวเลขคร่าวๆค่ะ ต่อไปเรามาต่อเรื่องที่สองเลยค่ะ ขอพักแป๊บนึงนะคะ
คุณมะนาวครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ฉัน รู้สึกไม่สบายอะค่ะ
มะนาวทำอะไรเนี่ยรีบ present ต่อสิ แบบนี้ไม่มืออาชีพนะเร็วทำงาน
คุณยินครับ คุณมะนาวดูอาการไม่ค่อยดีเลยครับผมว่าพาคุณมะนาวส่งโรงพยาบาลดีกว่าไหมครับ
คุณแพทริกครับผมว่าเรารีบเซ็นสัญญากันให้เสร็จเรียบร้อยก่อนดีกว่านะครับเรื่องอื่นเอาไว้ทีหลังก็ได้ครับ เฮ้ย ไม่สบายเลยตอนนี้วะเนี่ย ดื่มน้ำก่อนแล้วทำงานต่อ ไม่มีอะไรหรอกครับเดี๋ยวเธอดื่มน้ำเสร็จก็ดีขึ้นครับไม่มีอะไรครับต่อเลยครับ
นี่เป็นห้องของบอสฉันเองค่ะไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอก
ว่านอนสอนง่ายแบบนี้สิดี
ใครวะหน้าเหมือนกูเลยโทรเข้ามาได้ไงวะ
ทีนี้ก็ ถอดเสื้อได้แล้ว
ไม่ค่ะฉันไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นหรอก
ฉันไม่ได้ถามว่าอยากหรือไม่อยากหุบปากแล้วก็ทำตามที่สั่ง
ไม่ค่ะ
ไม่เหรอ
คุณตบฉันทำไมอะคะ
ก็บอกให้ถอดเสื้อไง
ปล่อยฉันนะปล่อย
พวกคุณไปช่วยเพื่อนฉันหน่อยนะคะ ฮะ
ผมว่าไม่ต้องไปช่วยหรอกครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเลขาผมต้องเป็นคนล่อลวงรปภไปตรงนั้นแน่ๆเลยครับ แย่จริงๆเลย
คุณยีนครับ แต่เลขาคุณเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตรายนะครับคุณโทรแจ้งตำรวจสิครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับคุณแพทริกผมว่ามันไม่ได้มีอะไรสักหน่อยอะบางทีผู้หญิงเนี่ยเขาก็อาจจะปากไม่ตรงกับใจก็ได้นะครับปากบอกว่าไม่แต่ในใจเนี่ยก็ยอมนะครับ
คุณนี่แม่งโคตรสารเลวเลยว่ะ
คุณแพทครับเดี๋ยวก่อนครับคุณแพทเรายังไม่ได้เซ็นสัญญาเลยนะครับคุณแพท โถ่ย เฮ้ยทำไมผู้หญิงอย่างพวกเธอนี่มันขยันสร้างเรื่องจังเลยวะโอ้ย เฮ้ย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  ชิบหายแล้วกู
คุณตำรวจครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเขาเต็มใจพาผมมาเองอะ มะนาวหนูบอกเขาไปสิพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
รอเจอทนายได้เลย
ทุกวันนี้ปีกล้าขาแข็งนะกล้าต่อล้อต่อเถียงใช่ไหมฮะ
เฮ้ย นี่ถ้ายังไม่หยุดพูดอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะแถมอีกสักหมัดนะครับ คุณตำรวจครับเอาตัวมันออกไป
โอ๊ยคุณตำรวจครับโอ๊ย
นี่ไข่มุก ฟังฉันนะฉันไล่เธอออก
ไม่ต้องไล่ฉันออกหรอกค่ะไอ้บริษัทเฮงซวยแบบนี้เนี่ยฉันก็ไม่อยากอยู่เหมือนกัน
ฉันเหมือนกันค่ะ
นี่มะนาวเธอยังออกตอนนี้ไม่ได้นะถ้าเธอลาออกแล้วฉันจะเอาอะไรแดก
ก็ไม่ต้องมีแดกนั่นแหละถูกแล้ว เพราะความสามารถคุณก็ไม่มีอยู่แล้วนี่ รายละเอียดอะไรเกี่ยวกับโปรเจกต์เนี่ย คุณก็ไม่รู้สักอย่าง ที่ผมยอมลงทุนด้วย ก็เพราะว่าคุณมะนาวกับเลขาคุณทำให้ทุกอย่างนะ
คอยดูนะ แล้วพวกแกทุกคนจะต้องชดใช้
ถ้าไม่มีคุณนี่พวกเราแย่แน่เลยค่ะ
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายหรอกครับแต่ว่าคุณสองคนเนี่ยกล้าหาญกันมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
เชิญครับ
ฮัลโหลคุณบอล เดี๋ยวให้คนรถมารับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ส่วนเรื่องสัญญาที่จะไปเซ็นพรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวฉันไปเอง
หัวหน้าครับ ผมไปสืบมาแล้วนะครับ การเซ็นสัญญาในครั้งนี้เนี่ยประธานบริษัท JTP มาเซ็นเองเลยนะครับ
ก็ดี นี่เทน เดี๋ยวจบงานนี้เนี่ยฉันเลื่อนตำแหน่งให้แกเลย รับประกันเลยรายได้ต่อปี ไม่ต่ำกว่าล้าน
จริงไหมครับหัวหน้า ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ แอร์มาทำอะไรที่นี่
ทำไมอ่ะ การที่ฉันจะมาอยู่ในบริษัท JTP นี่มันเป็นเรื่องแปลกมาก
แปลกครับ ไม่ทราบว่าไปเอาความมั่นหน้านี่จากไหน นี่มันวันสำคัญนะ มันกล้าเสนอหน้ามาที่นี่ เทนครับ ลากตัวมันออกไปเดี๋ยวนี้
ได้เลยครับ นี่แอร์ ต่อให้แอร์จะมาหาเทนในวันนี้เนี่ยเทนก็ไม่มีวันคืนดีกับแอร์ ไสหัวไปได้แล้ว
ถ้าฉันออกแล้วใครจะเซ็นสัญญากับคุณ
<laughs> เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ไม่ได้ยินเลย อ๋อ เมื่อกี้มันบอกว่ามันเป็นประธานบริษัท JTP ว่ะ <laughs> คุณแอร์ครับ ที่หลังจะขี้โม้อะไรเนี่ย กรุณาเตรียมบทให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ บริษัท JTP เขามีมูลค่าเป็นพันล้าน ทำไมถึงกล้าอ้างตัวเองว่าเป็นประธานบริษัท ไม่เป็นไร ถ้ายังไงวันนี้เนี่ยผมขอตบสั่งสอนคุณแอร์หน่อยแล้วกันนะ
เฮ้ย อ๋อ แอร์คุณ
แย่มึงกล้าตบหัว
หยุดนะเว้ย
ท่านเลขาครับมาได้สักทีนะ ช่วยลากตัวอีบ้านี่ออกไปที มันอ้างตัวเป็นประธานบริษัท JTP ครับ
ท่านประธานครับท่านประธานเป็นอะไรไหมครับ พวกมึงสองคนแหกตาดูนะ คนเนี้ยคือประธานบริษัท JTP คุณแอร์พรสวรรค์
ประธานบริษัท JTP นี่แอร์เป็นประธานบริษัทเหรอ
ตอนที่แอร์คบกับเทนแอร์ปิดบังเรื่องนี้มาตลอดเลยนะ แล้วแอร์ก็คอยช่วยเหลือเทนอยู่ห่างๆแล้วแอร์ก็เป็นคนแนะนำให้เทนไปทำงานที่บริษัท991ด้วย แต่เทนไม่เคยสนใจงานอะไรสักอย่าง เอาแต่อยากจะเข้าสังคมคนรวยนี่เทนคิดจริงๆหรอ ว่าการที่ทุกคนเขาประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเขามาจากการเลี้ยงแค่เลขาแบบเทน
ใช่ครับ ท่านประธานพูดถูกครับผมสังเกตมาสักพักเลยไอ้เทนไม่สนใจเรื่องงานอะไรเลยอ่ะ เอางี้ครับ เดี๋ยวผมจะไล่มันออก เรื่องสัญญาเนี่ยท่านประธาน ยังเซ็นกับผมอยู่ใช่ไหมครับ
แล้วสัญญาฉบับเนี้ยเหรอ ฉันไม่มีวันเซ็นสัญญากับคนอย่างคุณ
คุณแพทริก
เอ้า ท่านประธานครับ มาทำอะไรที่เนี่ยครับ
ถ้าผมไม่มาเนี่ย ผมก็ไม่มีวันรู้เลย เงื่อนไขที่คุณใส่เข้าไปเนี่ย มันหาเงินเข้ากระเป๋าตังค์คุณทั้งนั้น
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับท่านประธาน
หยุด คุณเตรียมโดนฟ้องได้เลย
ที่รักค่ะเซ็นสัญญาเสร็จหรือยังเอ่ย อุ้ยท่านประธานมาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ อยู่ข้างล่างเต็มเลย
ใครมาครับ
ตำรวจไง
ตำรวจ ไม่อยู่แล้วกู แอร์ให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหมครับ
ไอ้ที่ทำอยู่เนี่ย ก็เรียกว่าเป็นการเข้าสังคมอีกรูปแบบหนึ่งใช่ปะ ก่อนแอร์จะไปเนี่ย ขอพูดอะไรไว้อย่างหนึ่งแล้วกัน การที่เทนไม่มีความสามารถ ต่อให้เทนไปเข้าสังคมแบบไหนก็ตาม ก็ไม่มีวันเจอคนที่เขาจริงใจกับเทนหรอก จำใส่กระบาลเอาไว้
I'ma rule the world, I'ma rule the world, yeah, yeah. I'ma rule the world, I'ma rule the world, yeah. 색다른 느낌으로 만든 음악.